อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะรินิพพานะโต เตสัทธยุตตะปัญจสตาธิกานิ ทะเวสังวัชระสหัสสานิ อติกันตานิ ปัจจุบันนกาลวเสนะ อัสสะยุชะมาสัสสะ ทัสสะมังทินัง วาละวะเสนะ ปะนะโสระวาโลโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปะรินิพพานา ศาสนายุกาละคะนะนา สันลเขตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อย หกสิบสาม พรรษา ปัจจุบันสมัยนับตามสุริยคติ ตรงกับวันเสาร์ที่สิบเดือนตุลาคม หากนับตามจันทรคติ ตรงกับแรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีชวด พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันบัณฑิตพึงนับ ด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิราคะสโมอัคคีติ บัดนี้จักได้แสดงพระธรรมีกถา ในเรื่องสิ่งที่ร้อนผ่อนให้เย็น เพื่อประดับสติปัญญา เพิ่มพูนบารมีของพุทธบริษัททั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลา เมื่อครั้งปฐมโพธิกาล พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาใหม่ๆ ครั้น ทรงส่งพระอรหันตสาวก หกสิบองค์ ไปประกาศพระศาสนาในส่วนต่างๆ ของประเทศอินเดียแล้ว พระองค์ได้เสด็จไปณ ริมแม่น้ำคยา ตำบลคยาศีสะ เพื่อโปรดชฎิลนักบวชลัทธิบูชาไฟ ซึ่งมีจำนวน มากถึง หนึ่งพัน รูป ท่านผู้เป็นประธานลัทธิได้แก่ อุรุเว ลกัสสปะ รองประธานคือนทีกัสสปะ และขยากัสสปะผู้เป็นน้องของประธานลัทธินั่นเอง เนื่องจากชฎิลเหล่านั้นเชิดชูบูชาไฟ อันเป็นของร้อนของอันตราย เดือดร้อนให้เกิดแก่ผู้ที่นิยมบูชา ด้วยความหลงรักหลงทาง หลงมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้า จึงทรงกล่าวนำด้วยเรื่องไฟ ของร้อนโดยทรงชี้ให้เห็นว่าพอกพูนนรกกำเนิด สัตว์เดรัจฉานอสุรกายและวิสัยแห่งเปรต ให้มีปริมาณมากขึ้น จึงไม่พ้นจากบ่วงแห่งมาร ตามพระบาลีข้างต้น แสดงให้เห็นเหตุผลชัดเจนว่า ไฟสามกองดังกล่าว มันเผาไหม้คนที่ไม่รู้สึกตัว ว่าราคะโทสะโมหะเป็นไฟ คือหลงกอดไฟนี้ไว้อย่างแนบแน่น เหมือนเป็นกัลยาณมิตร ไม่รู้ว่าที่แท้ ราคะโทสะโมหะ เป็นงูเห่าร้าย ผู้ที่ไม่รู้จักไฟสามกอง จึงเปรียบเทียบเหมือนชาวนาการุณงูเห่าพิษร้าย ในที่สุดก็ถูกงูเห่ากัดตาย พระพุทธเจ้าทรงชี้โทษหนักหนาไว้ว่า คนที่ไม่รู้จักไฟทั้งสามกองนั้นต้องไปสู่ทุคติ คือนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อสุรกายและเปรต จำนวนมากมากขึ้น เพิ่มพูนขึ้น ทำ ทำไมจึงได้เป็นถึงขนาดนั้น เป็นได้แน่เพราะคนมีราคะมาก ย่อมหลงยินดีปรีดา เห็นแต่ด้านที่เป็นคุณของสิ่งทั้งหลาย หลงกามคุณ เมื่อหลงได้ที่ย่อมภาคเพียร ไขว่คว้าแสวงหา ถ้าแสวงหาไม่ได้สมประสงค์ ก็เป็นทุกข์ทรมานใจ ถ้าแสวงหาได้สิ่งที่ตนประสงค์แล้ว เมื่อสิ่งนั้นๆพลันพลัดพรากจากไป ก็วุ่นวายทุกข์โทมนัส บางทีไม่ใช่ทุกข์ธรรมดา ถึงกับฆ่าตัวเองตายก็มี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นัตถิราคะสโมอัคคิ ไฟเสมอด้วยราคะย่อมไม่มี คนมีโทสะก็ร้อนแรง โกรธใครขึ้นมา ย่อมคิดล้างผลาญก่อบาป ก่อกรรมทำเวรต่อกันได้ง่าย มีตัวอย่างมากมาย ถึงขนาดฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระสงฆ์ก็มี เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า นัตถิโทสโมกะลิ ความผิดเสมอด้วยโทสะย่อมไม่มี คนมีโทสะก็ยิ่งร้ายสุดร้าย เพราะเขาเหมือนคนตาบอด หูหนวก ปัญญาอ่อนเสียแล้ว มีใจเห็นผิดเป็นชอบ ทำบาปทำกรรมเวรได้ทุกอย่าง ทำให้หลงรัก หลงชัง หลงลืมตัวสารพัดที่จะหลง จะมีอะไรดีเหลืออีก เพราะฉะนั้นแล พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า นัตถิโมหะสมังชาลัง ข่ายดักสัตว์เสมอด้วยโมหะย่อมไม่มี ทำไมจึงว่าเป็นของร้อน เพราะราคะโทสะโมหะ มันทำให้เราอยู่ในความดีหรือในความปกติสุขไม่ได้เลย มันทำให้เราร้อนรุ่ม กุ้มใจไปเรื่อยๆ คิดจะหยุดก็หยุดไม่ได้ นิ่งไม่ได้อยู่ดีๆไม่ได้ เหมือนมีไฟมาเผาลนที่กาย ให้ต้องร้อนรนลุกขึ้นวิ่งวุ่นวาย กระเสือกกระสนไป เสไปหาเรื่องเปลืองตัว เสไปหาเหาใส่ตัว เสไปก่อเหตุเพศภัย เสไปเอาคอให้เขาเชือด เสไปเสียเลือดเสียเนื้อ เสไปสิ้นเนื้อประดาตัว ในทางปฏิบัติ พระพุทธเจ้าทรงสอนแนวปฏิบัติไว้แล้ว จึงต้องพึงสังวรตามพระบาลีที่ว่า จักขุนาสังวโรสาธุ สาธุโสเตนะสังวโร คาเนนะสังวโรสาธุ สาธุชิวหายะสังวโร กาเยนะสังวโรสาธุโรสาธุ สาธุสัพพัทธสังวโร สัพพัทธสังวโรสาธุ สัพพทุกขาปมุจจติ การสำรวมตาเป็นการดี การสำรวมหูเป็นการดี การสำรวมจมูกเป็นการดี การสำรวมลิ้นเป็นการดี การสำรวมกายเป็นการดี การสำรวมวาจาเป็นการดี การสำรวมใจเป็นการดี การสำรวมในทวารทั้งปวงเป็นการดี ผู้สำรวมในทวารทั้งปวงแล้ว ย่อมพ้นทุกข์ทั้งปวง เพื่อจะให้บรรลุถึงความพ้นทุกข์ตามพระบาลีข้างต้น จึงต้องมีคุณธรรมเป็นหลักสนับสนุน คุณธรรมนั้นก็คือ ศีลสมาธิปัญญา ต้องมีกายวาจา ปราศจากโทษ ต้องมีจิตใจตั้งมั่น ต้องมีปัญญารู้เท่าทัน ใจไม่ยึดมั่นถือมั่น ด้วยอำนาจอุปาทาน ในที่สุดเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ก็จะไม่ถูกไฟร้ายสามกอง เผาผลาญพินาศ จะเป็นผู้เย็นกายเย็นใจ ไม่เป็นทาสกิเลส ไม่เวียนเกิดเวียนตาย ไม่เวียนทุกข์ทรมานต่อไป นี่แหละสิ่งที่ร้อนพึงเพียรผ่อนให้เย็น ดังวิสัชนามาพอสมควรแก่เวลา ด้วยประการฉะนี้ ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ สามเณรขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญมา จงเป็นปฏิปทาคุ้มครองป้องกันภัยอันตราย ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยความสุขสวัสดิ์ ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา อันเป็นไปด้วยชอบธรรมทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สุโภทิตา สาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธัมมสุธัมมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปติ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคตา ข้าพเจ้าถือแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุปาสิกันตังเทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา ข้าพเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสรณมังคัมมะสัพพทุกขาปมุจจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าจึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาพลังจริยาหังสัมมาสัมพุทธธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง สุปนิสรณเสวะปากินิสังอนาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา